โอ้ยกระเป๋าจะขาดเดินดีๆ เออ อืม สวัสดีค่ะคุณครูหญิงด้วย ไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูยัง อ่ะเอาที่นอนไป จ้าแม่ยัง อ่ะอึบ อึบจ้าแม่ยัง จ้า โอ้ย high five Say bye bye ให้ใครมารับ ให้ป้าเลยให้แม่ให้พ่อรับนะโอเค